แม่ต้องเว้าจ้า เว้าหยังลูก <laughs> แม่บ่ทันพร้อม ให้ลูกเปิดไปก่อนเด้อลูกเนาะ ให้หมอลำน้อยเปิดไปก่อนเด้อ แม่จะมาอี แจ็คกี้ส่งมาให้ดู แม่เปิดดูเมื่อกี้น่ะ ใครเป็นคนทวงวะ ว้าย คุณพระคุณเจ้า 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 บักบุญจันทร์ 100,000 อีรัตดานี่ก็ประมาณ 30,000 นี่แหละเนาะ แจกเนาะ มึงเท่าไหร่แจกวะ เอ้า <laughs> อีห่าแจก มึงอย่ามาสักใบให้เรือเสียใด มาเซ็นสัญญานี่วันที่ 20 นี่ บ่ได้งาม มึงสิไปขายตำส้ม มึงสิได้อีหยังมาอยู่ในกูพี้ จักเป็นผลาหยังหัวหน้ามิตรใหม่ เล่นกับผู้ใดเล่นได้ปีเดียวก็หนีจากข่อย กำลังว่าสิ ปีหน้าว่าสิ อีออมแอมมันแองเป็นแน่นๆ แน่ก็หนีแหละ อีออมแอมก็ได้ อยากปั้นผู้ใดก็พอปานนั้น มือถือไม้ไฟส่องหน้านี่เป็นอาชีพที่เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงถึงเหนื่อยมาก แต่ว่าเราน่ะมีความสุขทางใจ เราทำบุญทางใจ เทวดารักษา ถิ่มอันนี้บ่ได้เลย คันถิ่มปีใดสิมีความฮือๆ เจ้าของดอก พวกเรานักแสดง ยามจมก็จมคัก บัดยามสิมีแบบปุ๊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 บเลยเด้ เหมือนอาชีพ เหมือนต้องคำสาปอยู่ ซึ่งอาชีพอื่นไม่มี แม้กระทั่งเขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านพันล้าน เขาก็ยังไม่มีความสุขเท่าเรานะคะ หมอร้องหมอลำ เคยคิดอยู่เด้ว่า อยากจะลาวงการ การลาวงการนี่ในความคิดของโยโกะบ่ได้คิดว่าสิลาออกไปเลย แต่ก็ยังตระหนักว่ามีโซเชียล มีหยัง เราสามารถพรีเซนต์ความเป็นตัวตนของเราเนี่ยออกโซเชียลได้ เลยต่างๆ เลยคิดว่าอยู่ ตระหนัก อย่าได้คิดว่า ใช้คำว่า ตระหนัก ยามมีโอกาสเราก็แต่งหน้างามๆ ไลฟ์สดคุยกับพี่กับน้องจั่งซี้ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะ แม่ว่า ต่อคันไปก็เสียดาย เสียดายแฟนคลับแฟนเพลง เสียดายผู้เพิ่นถ่าเบิ่งเฮานั่นนะ ฮอดยามมันคือว่านั่นล่ะ คันฮอดวาระของมันอิหยังก็เอาบ่อยู่ กับอิหยังก็ตามซ่างในมนุษย์สาโลกนี่ เพิ่นแคปหน้าจอ เพิ่นอันส่งลิงก์มาก็เลยเบิ่ง มันก็อดไม่ได้เนาะ เฮากับมนุษย์สาโลกผู้หนึ่งเฮาก็ต้องเบิ่ง แต่ว่ากะ ทุกคนต่างๆเขาก็บ่ได้ย่องได้หยัง เขาก็ว่าด้วยความว่าเขาก็ว่า เออ แม่นความลาว แม่นความแม่โยโกะ อันนี้ก็พอใจแล้ว บ่ต้องมาอวด อู้ เล่นดีนะ เรารู้ศักยภาพเราดีว่าขนาดไหน มันตกเป็นปีคือกันล่ะ บางอีเฮ็ดดีสิตาย ตกปีบ่รุ่งก็บ่รุ่ง มันก็เป็นทุกคนนั่นแหละ ขนาดดารงดาราเขาก็เป็น ต่อบางเทื่อก็อยากถามมันว่า ถ้ามึงว่ากูไม่ดีจริงๆ มึงทำไมอวตาร มึงทำไมไม่เอาหน้าสดมาปะกันเลย หรือย่านกูฮู้บ่ว่าเป็นผู้ใดเนาะ ชาติเนาะ เธอก็เอาหน้าสดมาเลย พี่โยโกะจะไม่ชอบนะ ไม่จำ พะนะว่าอีนั่นว่า บางปีถ้าดวงไม่ขึ้น หรือเทวดาไม่ช่วยบ่ มึงทำดีให้ตายมึงก็จม คันมันสิดังมันบ่ต้องห่วงดอก เบิ่งมหาเทวีเจ้า สังคมโซเชียลเป็นแบบนี้แหละยาย เจ้าทันชินติ ชินอยู่แต่มันก็อดสูนบ่ได้เนาะ สู เธอเป็นไผเธอมาว่าฉันเนี่ย เธอรู้จักฉันดีไป <laughs> บ่เคยจำจักเทื่อจะเว้าอีหยังแน่ แล้วก็บ่เบิ่งย้อนหลังนำเด้แม่โกะ แม่โกะไม่ดูย้อนหลังเลยนะจ๊ะ ส่วนมากสิเป็นจังซี่เด้ นักร้องนักแสดงเหมือนกัน เก่งอยู่หน้าเวที แต่ไม่ค่อยดู บ่ค่อยเบิ่งเจ้าของย้อนหลัง จั่งเจ้าของเล่นตลกนี่เล่นไปเลยเด้ หลายๆ คนเป็นคือกัน บางคนก็เบิ่งเพื่อการปรับปรุงปรับหยัง แต่ว่าหลายๆ คนที่สัมภาษณ์คือเบิ่งจั่งซุมใหญ่ๆ หรือต่างๆ ก็บ่ค่อยเบิ่ง ไม่ค่อยดูผลงานตัวเอง นอกจากให้พี่น้องคอม ให้พี่น้องเบิ่งให้แล้วก็ติชมมาสิเอาอยู่ ต้องให้เป็นตั้งเบิ่งเจ้าของเล่นบ่ หรือไปก่อเบิ่งเจ้าของย้อนหลัง ไม่ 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 อยากอาย ทำพูดกูทำไปได้ยังไงวะ กูเว้าหยังไปแน่สินะ ไม่ค่อยดู แล้วก็ซุมเป็นนักแสดงหลายๆ คนจะเป็นจังซี่นะคะ จื่อบ่ได้อีหลี จะเว้าอีหยังแน่ ก็แค่ว่าให้คิดเอาเนี่ยว่าอันใดดีก็ไปเฮ็ดไปปฏิบัติ อันใดบ่ดีก็ปล่อยมันถิ่มไปตั๊วค่ะ จะไปซีเรียสอีหยังล่ะ ตอนอยู่เสียงอีสานเนาะ ใส่ทองเด้ สมัยยายบัวตูมอยู่ปีที่ 2 ใส่ทอง ในนี่บาทหนึ่ง ในนี่บาทหนึ่ง แรกๆ ได้ทิปดีๆ หลังจากที่ตลกใส่ทอง หัวหน้า เคยได้ทิปมื้อละ 500 600 มื้อละ 1,000 บ่ได้ก็มีบางมื้อได้ 200 ลงมาจนจมยายบัว บางคนเคยให้เฮาเห็นเฮาใส่ทองเส้นใหญ่ เชิดซะเบปากก็มี เอ้า มันซุมพระเอกเด้ ซุมพระเอกขับรถฟอร์จูเนอร์ ใส่ทองทั้งคอทั้งแขน ใส่ทองหลายเท่าแห่งได้ทิปหลาย คือหยังสะเดแม่ยายโยง เนาะแจ็ค เธอจะรู้อะไร เธอจะรู้อะไร มันว่ากระเทยตลกบ่มีเงินเนี่ยก็ว่า ไปซื้อทุ่มผู้ชายทุ่มนั่นนุ่มนี่ แต่เว้าไปแล้วคันคิดนำแล้วไปเฮ็ดนำนั่นแหละคิด แต่เว้าไปหมู่เจ้าต้องคิดนำข่อยนำด้วยว่ามันแม่นบ่แม่น <laughs> บ่แม่นสักแต่ว่าฟังเด้ ต้องคิดนำแน่ แต่ว่าส่วนมากมันก็มีสาระนั่นแหละที่เว้าไปนะ อาจจะเป็นหนึ่งอาจจะความคิดย้อนแย้งกันบ้าง แต่มันก็อยู่ในฐานของความจริงที่เว้าออกไปด้วยเจ้าของ ด้วยที่เจ้าของเห็นมา ที่เจ้าของเฮ็ดมา แล้วก็ต่างๆ ก็เว้าสู่ฟังจั่งซี้ แล้วมันได้ผลได้หยังของมัน แต่ส่วนมากคนฟังก็สิว่า เออ ใช่ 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 มันเป็นจั่งซี้อยากบอก มันหายากกับการเล่นการหยังซุมื้อนี่ บางคนว่าใส่ชุดเพชรคักๆ ใส่ชุดเพชร เสริมหูดังมา มีคนคล้องมาลัย คล้องมาลัย คล้องหยัง คล้องหยัง คล้องหยังหลาย ก็เหิมเกิมว่าเจ้าของเป็นหมอลำใหญ่ คันตลกบ่มีเงิน อุ้ย ได้เงินหลายๆ ไปไสเบิด กินเหล้าหลาย ทุ่มผู้ชาย สุดแม่นกเพิ่นว่า เออ แล้วเขาขอเท่าใดก็ได้เนาะ แม่ครับ <laughs> แม่ครับ งวดรถผมบ่มีครับ นั่นนู่นนี่ เอาจักบาทละลูก พอบ่ละลูก 10,000 พอบ่ เอาไปกินชาบูอีก 5,000 พระเอกเขาก็ <laughs> นี่หาจัง ส่องไปคำ มันเป็นซั่นอีหลีนะแม่กลม บ่แม่นข่อยว่าเด้ เคยแล้วก็สิว่านี่ ใส่ทองบาทหนึ่งเนาะ เออ นี่ก็บาทหนึ่งในนี่อีก เว้ากับอีโดว่าโด เดี๋ยวแม่สิซื้อกำไลแขนอันหนึ่ง อุ้ย เขาสิว่าเจ้าคักบ่แม่ มันแม่นอีหลี เออ แต่ใส่ทองบาทหนึ่งกับอันนี้บาทหนึ่งนะ เฮาเงินเฮาเนาะ ก็ยังเคยให้ทิปก็บ่ให้ มาเห็นหน้าเฮาก็เบะปากใส่ก็มี เคยให้เคยสะออน อู้ ชอบพี่โยโกะ หลังจากสิไถ่ทองแล้ว เป็นเพิกเฉยกับเฮา เฮาสัมผัสได้เนาะ อีหยังวะ <laughs> หรือใช่กูทุกข์อยู่จั่งซี้ตลอดบ่ซั่นเด้ บัดพระเอกจักตะขาบแขน จักคอ ขับรถคันใหญ่ๆ สี่ประตู เฮ็ดแต่ได้หลายคือหยัง มันบ่ได้เอิ้นสองมาตรฐาน เอิ้นแปดมาตรฐานค่ะ รับบทตลกสาวผู้น่าสงสารแม่น แหม เอาความจริงมาเว้าอีหลี อีหลีตั๊ว แม่นแล้ว เจ้าของซัพพอร์ตตลอด ย้านบ่ได้เว้าในเขา แม่ครับ หวัดดีครับแม่ แม่กินข้าวยังครับ เออ ผม วันนี้แม่ครับแม่ ผมโควิดครับผม ผมเสียนั่น <laughs> ผมงวดรถบ่พอครับ เว้า 2 ชั่วโมง โอนให้แล้ว 10,000 ก็แม่นแล้ว ทองมันสิได้ขายติยะ ก็ลองตลกลองมือยืมเงินติล่ะ อ้าว สำหรับโจหรือหยังต่างๆ โอนให้อยู่แล้วเป็นต่างๆ ด้วยความมัก ได้รับความสุขที่ได้ดูแม่ ก็ลองโทรยืมติล่ะ สู แม่ยืมเงินให้ 500 นั่นนู่นนี่ นั่น มันจะไปกินเหล้าขาวแล้ว เออ นั่นนู่นนี่ บ่ได้ซื่อๆ ไปเว้าพื้นเฮาต่ออีก <laughs> ก็เลยอีหลี ก็ลองไปเรียน มีแต่เว้าพื้น คันตลกโทรไปยืมนั่น แค่ได้แต่พระเอก บ่ได้ขอก็หยิบยื่นให้เขา แหม เธอจะรู้อะไร อ้าว เป็นจั่งซี้อีหลี แต่กี้นี่บ่มาก็ต้องหาข้าวหาน้ำ ผู้ใดสิมาดใหญ่ส่ำยายโยโกะแต่กี้เนาะ แจก ติดจากพัทยา ลูกสาวถอดสูทให้ มึงไปซื้อเหล้านั่นนู่นนี่ เหมือนสมัยก่อนก็เหมือนเป็นกันว่าก็เป็นอาเซีย เป็นหยังเป็นต่างๆ คือลักษณะนั้น แต่ซุมื้อฮู้ซาดเจ้าของเห็นหลายๆ อย่างก็เลย เออ ทำเองดีกว่า แต่กี้มันสิล้างถ้วยคนกินจั่งซี้ แต่กี้มันสิเฮ็ดแนวกินให้คนกินจั่งซี้ คันบ่เมือบ้าน ซุมื้อก็เฮ็ดเบิดทุกอย่าง ทุกอย่างธรรมชาติสอนตัวเอง คือเจกินยายหน่อยนี่ แล้วมันสิเกิดว่าสะเป็นแม่ค้าเนาะเอื้อยเนาะ มันก็ต่างๆ เด้ค่ะ ธรรมชาติสอนเอง ถึงจุดจุดหนึ่งทุกคนจะรู้เอง ดังนั้นแล้วก็เลยว่าบ่ได้ประมาทผู้ใด บ่ได้ประมาทผู้ใด แล้วก็บ่ได้ประณามผู้ใด แต่กี้ก็เป็นผู้หนึ่งได้ที่ดูถูกคน อิหยังวะ สำมะเลเทเมาสิมาอิหยังย่างในกูอิหยังจั่งซี้ คิดไปจั่งซี้ สมัยเจ้าของคือว่าเจ้าของเป็นดารา สมัยออกจากพัทยาใหม่ๆ สมัยอยู่ลุงที่ว่าแน่ แล้วก็เสียงอีสานปลายๆ ซุมื้อนี้ก็เลยเป็นนิ่งขึ้น แล้วก็เป็นเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจโลกมากขึ้น บัดทีนี้ก็มีความสุขกับการที่หนึ่ง ตื่นมาล้างถ้วย เฮ็ดแนวกินให้เขากิน อิหยังจั่งซี้น่ะ ซุมื้อข้อยอยู่นี่ก็ส่ำคือป้าเดียว คือลุงพงษ์ได้ยาย เป็นว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยกิน เป็นบางเทื่อหนึ่งหัวหน้าเพิ่นก็บอกว่า เออ ตุ้มโฮมบ่ลูกเด้อ อิหยังจั่งซี้นะ มันก็เป็นอิหยังต่างๆ เพราะกับรุ่นนี่แหละ มันก็เลยการที่จะไปเสาะแสวงหา เลยที่จะดิ้นหยัง เพราะก็ดิ้นมาหลายแล้ว มันถึงจุดจุดหนึ่งของมัน ข้อยก็มีความสุขของข้อยในหม่องนี้